ชาวนามาฟังด่วนเลยนะคะ พร้อมแล้วเงินช่วยชาวนานะคะ จุรินทร์ลงภาคอีสานเคาะเน้นๆเลยรับ 20,000 บาท อัปเดตตารางจากกระทรวงพาณิชย์นะคะ โดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในช่องมัมมี่บุ๋มบิมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับเงินช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 บาทนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นชาวนาชาวเกษตรกรนะคะ ต้องมาฟังคลิปนี้เลยนะคะ ส่วนมากนะคะก็จะทักแม่บุ๋มมาทาง LINE แอดบ้างแหละ TikTok บ้างแหละนะคะ Facebook ส่วนตัวแล้วก็ แฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะก็ถามกันเข้ามาว่าเงินไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละ 20,000 บาทเนี่ยมันจะได้วันไหนกันแน่นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ได้เริ่มจ่ายกันแล้วนะคะ ก็คือจะเริ่มจ่ายวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ เรามาฟังความคืบหน้ากันนะคะ ก็นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะ ได้ลงภาคอีสานนะคะ คืบหน้าล่าสุดนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ มีการจ่ายนะคะในปี 62 นะคะเริ่มจ่าย 15 ตุลา 62 นะคะ และมาปีนี้ก็มีข่าวลือออกมานะคะว่าจะจ่ายในวันที่ 12 ตุลาคม 63 นะคะ และจะไม่ได้พร้อมกันทุกจังหวัดนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ชี้แจงก่อนเลยนะว่าปีที่แล้วนะคะ ในปี 62 นะคะ เขาจ่ายตามตัวอักษรนะคะ และตกมาปีนี้นะคะ ปี 63 จังหวัดไหนนะคะ ที่ทำเอกสารก่อน ยื่นเรื่องก่อนสำเร็จก่อนนะคะ เขาจะโอนให้ก่อนนะคะ แต่ในส่วนของเรื่องข่าวลือนะคะ ที่จะจ่ายในวันที่ 12 ตุลาคม 63 นี้นะคะ ก็ต้องรอดูกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมครม.เลยนะคะ ซึ่งจะเข้าประชุมครม.ในสัปดาห์หน้านะคะ วันที่ 12 มันตรงกับวันจันทร์นะคะ เข้าครม.วันที่ 13 ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ แต่ก็อาจจะไม่แน่นะคะ ขนาดว่าเงินบัตรคนจนนะคะ 500 บาทยังเซอร์ไพรส์เลยนะคะ แล้วชาวนาชาวเกษตรกรจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับบัตรคนจนไหม ก็ต้องรอดูติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็เมื่อวานก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ถือบัตรคนจนด้วยนะคะ ก็ได้รับเงินกันทั่วหน้าแล้วนะคะ ไปรูดซื้อสินค้าแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้รับเงินกันทั่วหน้าเลยนะคะ และวันนี้นะคะก็ เป็นวันจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดกันด้วยนะคะ ก็รับเงินกันทั่วหน้ากันอีกแล้วนะคะ ยิ้มหน้าบานกันอีกแล้วนะคะ ทีนี้คิวต่อไปนะคะ ก็เป็นของบุคคลทั่วไปนะคะ ที่ไม่มีบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับการเปิดรับลงทะเบียนนะคะในวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ ก็คือโครงการคนละครึ่งนะคะ ที่จะมีการเปิดลงทะเบียนให้กับบุคคลทั่วไปที่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ที่ไม่มีบัตรคนจนนะคะ ก็คือแจก 3,000 บาทนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แม่บุ๋มก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ